Sorry ass D J.
สวัสดีครับกระผมเป็นหนุ่มหน้ามนคนประคนชัยน้ำใจงาม นามไพเราะ ชมอดรชานะครับ กลับมาพบ กับผมอีกเช่นเดิมนะฮะในช่วงของเอ่อ The Charter by ดรชา นะครับ สนามข่าวเอ่อสนามสนามกฎหมาย แล้วก็คุยกฎหมายกับผมดรชาลอนะฮะ ทั้งท่านที่รับฟังใน ช่อง YouTube ดรชาทีวี และแฟนเพจ ของดรชาลอ วันนี้ จะคุยเรื่องของ ประวัติอาชญากรที่ทำเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยขอเป็นคลิปสุดท้าย เพราะไม่อยาก นำประเด็นเรื่องเดิมๆเนี่ย มาฉายซ้ำอีก เพราะท่านสามารถที่จะย้อนดูนะครับเรื่องของทะเบียนประวัติอาชญากรได้ แต่คลิปนี้ต้องพูดเพราะมันเป็นอะไรที่มัน ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของการเสียรู้ ของคนที่มีประวัติอาชญากร คือเสียเงินเสียทองไปลบแล้วนะฮะ แต่มันเป็นลักษณะของการลบในเชิงใต้ดินนะท่านเข้าใจไหมเชิงที่ไม่ได้ถูกต้อง เอ่อตาม อำนาจและหน้าที่ ที่กฎหมายบัญญัติไว้ บางคนเนี่ย นะฮะไปเสียเงินเสียทองลบปรากฏว่า อยู่อยู่มาวันดีคืนดีนะครับพอไป สองสาม ปี พอไปตรวจสอบประวัติเขาไปเช็คประวัติแล้วประวัติขึ้นมาอีกอ้าว แล้วไอ้ที่เสียเงินเสียทองไปล่ะ เกิดจากอะไรเอออันนี้น่าคิดเช่นเดียวกัน เหมือนเคสนี้ที่เกิดขึ้นนะฮะท่านผู้ฟังเป็นเคสที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาติดตาม ในช่วงต่อไป ตอนนี้ต้องขอขอบคุณไปยังท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ร่วมดูในช่องดรชาโดยการไม่กดข้ามโฆษณาจนเร็วเกินไป นะฮะขอบคุณไปยังทางด้านของน้ำส้มภูเรือใหม่สดสะอาดส่งตรงถึงมือท่านรับออเดอร์ก่อน สิบแปดนาฬิกาของทุกวัน และขอบคุณไปยังทางด้านของ เกษตรแปรรูป แบรนด์ไร่ดรชาที่นำมะขามแช่อิ่มเอามะขามหวาน มาแปรรูปและ นำวัตถุดิบจากแหล่งที่ปลูกมะขามดีที่สุด ของเพชรบูรณ์นั้นมาแปรรูปให้ท่านได้รับประทานเช่นเดียวกันภายใต้แบรนด์ของไร่ดรชา ปันผลสหกรณ์นะฮะเจอกันแน่นอนนะครับประมาณสองร้อยกิโลแต่ท่านที่สนใจที่จะสั่งรับประทานก็ สามารถที่จะ inbox มาได้นะครับแจ้งชื่อที่อยู่ หมายเลขโทรศัพท์ เดี๋ยวจะจัดส่งทาง พัสดุไปรษณีย์ไปให้ นะฮะแพ็คไปอย่างดีแพ็คสุญญากาศส่งให้นะฮะ อ่ะ มาที่ เคสนี้นะครับเป็นเคสที่เกิดขึ้น เพราะการที่ไปเสียเงินเสียทอง ลบประวัติ แต่เป็นการลบประวัติที่ไม่ถูกต้องพอไม่ถูกต้องอยู่มาวันดีคืนดีก็ ประวัติโผล่ เอ่อ ลูกความผมเอง ได้ ส่งเรื่องมาให้ผมนี่เขียนอุทธรณ์ให้ เอ่อเขียนจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่คำอุทธรณ์นะมันเป็นเรื่องของการที่ทางด้านของลูกความเนี่ยไปสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้าน นะครับพอสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านปุ๊บ ชนะการเลือกตั้ง ทีนี้พอถึงชนะการเลือกตั้ง นายอำเภอก็ต้องต้องแต่งตั้งสิต้องประกาศต้องประกาศผล นะครับประกาศผลก็ปรากฏว่าพอประกาศปุ๊บ นะก่อนประกาศก็จะมีการไปตรวจสอบเรื่องของประวัติ นะครับเรื่องของอะไรที่เป็นเป็นเงื่อนไขตาม กฎหมาย ปรากฏว่า ลูกความนั้นไปติดเรื่องของการมี ทะเบียนประวัติอาชญากรในความผิด ฐาน เคยต้องหาคดีอาญา คดีนี้นะครับ หลังจากที่ทางด้านของนายอำเภอก็มีหนังสือชะลอการแต่งตั้งและให้ทางด้านของลูกความนั้น มาชี้แจงโต้แย้งข้อเท็จจริง โต้แย้งข้อเท็จจริงยังไงก็มันเป็นเรื่องของเบ็ดเสร็จมีคำพิพากษาไปแล้ว นะฮะมีคำพิพากษา ว่า เขาเองเนี่ย เสพยาเสพติดที่ศาลนครปฐมและศาลก็มีคำพิพากษา ลงโทษมีความผิดและก็โทษจำรอลงอาญาหนึ่งปีปรับ ห้าพัน บาท นะครับโทษจำหกเดือนเนี่ยก็รอลงอาญาหนึ่งปี แล้วก็ปรับ ห้าพัน บาท ดังนั้นแน่แน่แน่ชัดว่าเราไม่สามารถที่จะบิดว่าไม่เคยต้องหาคดีอาญาไม่ได้ แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือว่า เขาเองเคยบอกว่าเขาเคยไปทำเรื่องขอลบประวัติแล้วให้ทนายความดำเนินการเพื่อขอลบประวัติเพราะว่าเขาจำเป็นจะต้องเดินทางไปต่างทำงานต่างประเทศ ดังนั้น ก็เลยมีการเสียเงินเสียทอง นะครับให้ทนายความดำเนินการ นะครับปรากฏว่า ไม่รู้ไปดำเนินการโดยวิธีใด ไม่ทราบ แต่ว่าลูกความนั้นสามารถไปทำงานต่างประเทศได้ เออนี่น่าคิด <laughs> นะ ไม่รู้ว่าจะเป็นการดำเนินการโดยวิธีใด แต่ลูกความนั้นสามารถที่เดินทางไปทำงานต่างประเทศได้ จนกระทั่งตัวเองก็มั่นใจว่าอ๋อ นะฮะ ได้ รับการล้างประวัติไปเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้ นะครับเรื่องของทะเบียนประวัติอาชญากรนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเริ่มต้นเนี่ยมาจากเรื่องของการถูกจับกุมกล่าวหาว่ากระทำผิดกฎหมายอาญาและก็มีการพิมพ์ลายนิ้วมือที่โรงพัก นะดังนั้นสำนักงานแห่งชาติก็จะมีเรื่องของทะเบียนประวัติและพิมพ์นิ้วมือเรียบร้อยแล้วนะครับมีข้อมูลนะครับในระบบครามในระบบเรื่องของทะเบียนประวัติ ดังนั้นแน่นอน เวลาจะทำลาย นะครับท่านต้องทำลายที่ สำนักงานแห่งชาติ ท่านจะไปทำลายที่อื่นไม่ได้เพราะว่าอำนาจในการที่จะให้ข้อมูลข่าวสาร ทางด้านการใช้อำนาจทางปกครอง กรณีเรื่องของลายพิมพ์นิ้วมือหรือทะเบียนประวัติอาชญากรนั้นเป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดังนั้นท่านจะไปทำลายที่อื่น ก็ตาม แต่ประวัติในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันยังคงอยู่ เมื่อยังคงอยู่ก็หมายความว่าประวัติของท่านนั้น ที่ไปลบที่อื่นนั้นไม่มีผล ต่อเรื่องของการพิจารณาของผู้ที่มีคุณสมบัติความประพฤติเสื่อมเสีย หรือขัดต่อศีลธรรมอันดี ดังนั้นเคสของลูกความผมก็เช่นเดียวกัน เคสนี้ผมก็ดูพิจารณาแล้วดูเงื่อนไขแล้วดูคำพิพากษาแล้วบอกว่า ต้องยอม ถอยดีกว่า เพื่อมาเคลียร์ตัวเองให้ให้ให้สะอาด หมายว่าไปทำเรื่องลบประวัติเพราะคดีนี้เรื่องนี้มันผ่านมาแล้วสิบกว่าปีแล้ว นะครับมันถือว่าได้สิทธิการที่ลบประวัติตามมาตรา ยี่สิบสาม แล้ว ดังนั้นถอยมาดีกว่าถ้าเราขืนไปสู้มากไปรุกมากนะ มันจะมีปัญหา นะครับมันเหมือนกับเรา ชี้แจงว่า เราไม่ได้โกหกเขานะแต่เราเชื่อมั่นว่า เราได้การล้างประวัติไปแล้วเพราะทนายความไปดำเนินการได้แล้วนะครับเพราะการแสดงคุณสมบัติ การแสดงคุณสมบัติของเขาเนี่ยนะเป็นเรื่องที่ กฎหมายบอกว่าคุณต้องเคลียร์นะคุณถึงจะไปสมัครเป็น ทางด้านของ ผู้ใหญ่บ้านได้ดังนั้นเมื่อคุณมีประวัติคุณไม่ไม่ได้ลบอย่างถูกต้อง และคุณก็เข้าใจว่าคุณนั้นได้ลบอย่างแล้วได้ลบประวัติแล้วเพราะว่าให้ทนายความไปดำเนินการ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับมันจะโดนเรื่องของการ แจ้งข้อมูลเท็จให้ข้อมูลเป็นเท็จแต่ทีนี้ มันเมื่อมีเรื่องของ เรียกไง เอ่อเป็นเราที่อ้างว่าเราได้ประโยชน์ จากเรื่องของการล้างมลทินเป็นประโยชน์จากเรื่องของ เอ่อกรณีที่ เราเข้าใจผิดว่าทนายนั้นสามารถไปดำเนินการลบให้ถูกต้องตามกระบวนการแล้วนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นก็เลยถอยมาดีกว่า อย่าไป อย่าไปโต้แย้งนานเพราะเดี๋ยวเรื่องมันจะเข้าตัว <laughs> นะ มาทำคำร้องลบประวัติใหม่ลบประวัติให้เคลียร์การลบประวัติเนี่ยเป็นลบโดยผลของกฎหมายนะฮะที่สำนักงานผมทำเนี่ยผมลบโดยผลของกฎหมายผมจะไม่มีวิธีมุบมิบใต้ดินเพราะการมุบมิบใต้ดินนั้นมันเป็นเรื่องอะไรอย่างเหมือนเคสของ เอ่อ นี่ไงลูกความผม ไม่รู้ว่าไปลบประวัติโดยวิธีใต้ดินหรือเปล่า วิธีใต้ดินนะครับเป็นวิธีที่ อันนี้ผมพอรู้คร่าวๆมาว่า เขาจะใช้วิธีในการดึงประวัติออกชั่วคราว แล้วก็ตรวจสอบประวัติแล้วไม่มีประวัติ นะครับพอผ่านไปหลายสักปีสองปีเขาก็เอาประวัติเข้าคืนในสารระบบเพราะการทำลายทะเบียนประวัติอาชญากรนั้นมันจะต้องมีหนังสือรับรอง นะมีผ่านคณะกรรมการไม่ใช่อยู่ดีๆนี่ผู้ควบคุมระบบนั้นจะลบเองไม่ได้เพราะมันมีการเก็บระบบ ข้อมูลเนี่ยหลายฝ่าย หลายกลุ่มดังนั้นไว้ balance กันนะครับว่าถ้ามีคำสั่งลบ นะนายกอไก่นายกอไข่นี้ ออกจากสารระบบมันจะมีวงเล็บด้วยนะครับตาม คำสั่งที่คำสั่งที่เมื่อวันที่เพราะไว้ check and balance กันตรวจสอบกัน ดังนั้นเนี่ยการทำลายทะเบียนประวัตินะฮะผมบอกเลยตรงๆนะครับ มันมีขั้นตอนทางกฎหมายระเบียบสำนักงานแห่งชาติมีเรื่องของขั้นตอนว่าด้วยการทำลายลบคัดแยกและทำลายประวัติอาชญากรมีการประชุมเป็นคณะมีการผ่านแล้วก็มีการเซ็นกำกับมีออกคำสั่งแต่งตั้งคำสั่งนะครับว่าลบตามคำสั่งที่เท่าไหร่เท่าไหร่ ดังนั้น ถ้าไม่มีคำสั่งตรงนี้ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการลบโดยมิชอบด้วยกฎหมายเป็นการลบที่ ใต้ดิน ระวังให้ดีนะครับดังนั้น แต่การลบโดยใช้มติของคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารถือว่าเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายที่มาสามารถ ลบ ประวัติอาชญากรออกจากสารบบทะเบียนประวัติได้ดังนั้น ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของทะเบียนประวัติต้องการที่จะลบทะเบียนประวัติโดยใช้ ข้อกฎหมายก็สามารถที่จะ inbox หรือติดต่อมาได้นะครับ กรณีเคส การลบโดยใต้ดินก็จะมีปัญหาแบบนี้นะฮะผมไม่แนะนำไม่สนับสนุน และก็อีกอย่างหนึ่งก็ได้ไปแสดงทัศนะกับเขาว่า เพราะคุณไม่คุณประมาทเลินเล่อหรือคุณอาจจะละเลยในการที่จะตรวจสอบคุณสมบัติของคุณก่อนที่จะสมัคร ผู้ใหญ่บ้านหรือสมัครข้าราชการหรือสมัครอะไร คุณมีบัตรประชาชนใบเดียว คุณไปที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานจังหวัดที่คุณอยู่หรือถ้าคุณอยู่กรุงเทพมหานครคุณก็ไปที่ทวขอตรวจสอบตรวจสอบประวัติตัวเองในบางคนก็ไม่รู้ว่า ได้ลบหรือยังถ้ามี รีบดำเนินการลบโดยด่วน แต่ทีนี้ การลบประวัติเราจะไปเดินดุยดุยดุยนะบัตรประชาชนไปขอเขาลบเลยนี่เขาไม่ให้ เขาไม่ให้หรอกครับ เราต้องมีการโต้แย้งเป็นข้อกฎหมายปกครอง โต้แย้งกฎหมายปกครองนะครับท่านผู้ฟังครับเราจะไปดุยๆเขียนกระดาษแผ่นเดียวไปขอเขาลบแล้วก็มีบัตรสำเนาบัตรประชาชน มีประวัติคดีอาญาไปที่เขาไม่ลบให้ คุณต้องเขียนในลักษณะที่เป็นเชิงกฎหมายปกครองของการใช้อำนาจหน้าที่ในการที่จะต้องเก็บรักษาคัดแยกทำลายทะเบียนประวัติ เมื่อหมดความจำเป็นคือเราต้องใช้วิธีการต่อสู้ทางกฎหมาย นะครับคุณจะเป็นมวยวัดไปขอให้เขาลบเขาไม่ลบให้ ดังนั้นสำนักงานเราเนี่ยแนะนำว่า ถ้าจะลบประวัติปั๊บนี่เรามีขั้นตอนในการดำเนินการ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสู้กันอย่างเป็นระบบสู้กันใช้ในอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญตามพรบข้อมูลข่าวสารราชการ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และตามพรบการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบสอง นะฮะเรามีกฎหมายทั้งสามตัวนะครับที่จะคอยคุ้มครองเรื่องของการ ขอลบ คัดแยกทำลายทะเบียนประวัติของเรา และผมขอประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งก่อนว่าทะเบียนประวัติเนี่ย ถ้าเราไม่ขอลบ มันจะคงอยู่ถาวร ดังนั้นเมื่อหมดคดี นะครับได้ตามสิบเก้าเงื่อนไข ขอลบเลย นะฮะสิบเก้าเงื่อนไขที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดไว้ คุณขอลบเลย แต่ถ้ากรณีไม่เข้าสิบเก้าเงื่อนไข นะครับ ไม่เข้าสิบเก้าเงื่อนไขจะต้องรอเรื่องของอายุ ในการบวกโทษเพิ่มโทษนับโทษเพิ่ม นับโทษเพิ่มให้เรียบร้อยก่อน นะแล้วค่อย มาลบประวัติก็ผมตีไว้ก็ไม่เกินห้าปี นะไม่เกินห้าปีนะฮะ ก็สามารถที่จะ ขอลบประวัติได้ แต่ถ้าเป็นกรณีเรื่องของประมาทหรือความผิดละหุโทษอะไรที่มีทั้งโทษจำและโทษปรับและศาลสั่งจำทั้งปรับด้วยอย่างเช่นพรบไม่ไปเกณฑ์ทหารเนี่ย ศาลสั่งจำคุกสิบห้าวันปรับหนึ่ง สองร้อยบาท นะครับโทษจำรอลงอาญาไอ้ตรงนี้นะครับมันเป็นความผิดที่มันไม่ได้ความผิดร้ายแรงอะไรเลยดังนั้นแค่ไม่เกินสองปี นะครับก็สามารถทำเรื่องขอลบประวัติได้ อย่าคาประวัติไว้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีงาม มันเป็นเรื่องของสิ่งที่คอยบั่นทอนทำลายโอกาส การ ก้าวหน้าหรือการไปสร้างอนาคตใหม่สร้างชีวิตใหม่ของท่าน ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากสำนักงานกฎหมายที่ปรึกษากฎหมายดร.Prachcha KRAMONNITITAM นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ฟังนะครับร่วมกดไลค์กดแชร์คลิปดีๆเหล่านี้ไปสู่สาธารณชนได้ ขอบคุณไปยังน้ำส้มภูเรือใหม่สดสะอาดส่งตรงถึงมือบ้านถึงท่าน ทุกวันรับออเดอร์ก่อน สิบแปดนาฬิกาขอบคุณไปยัง เกษตรแปรรูปแบรนด์ไร่ดร.ชานะครับและก็ร่วมอนุโมทนาทำบุญนะครับนะครับซึ่งผมก็จะโพสต์ภาพขึ้นนะครับร่วม ทำบุญได้นะครับโดยบริจาค เข้าไปที่บัญชีวัดเลยนะครับไม่ผ่านบัญชีผมแต่ให้วงเล็บนิดหนึ่งว่าวงเล็บนะฮะ ถ่ายการโอนว่า สายดร.ชา ทีวีเขาจะได้รู้นะครับว่าท่านทำบุญนั้นมาจากสายผมนะครับโอเคนะฮะวันนี้ กระผมไม่หนุ่มหน้ามนคนประคนชัยน้ำใจงาม นามไพเราะชมอดร.ชา ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ย้ำเตือนครับ ชาลอ ไอ้หนุ่มหน้ามน คน ประโคนชัย น้ำใจงามไพเราะ ชมดรชา ชาลอชา ดรชาลอชา ชาลอชา ดรชาลอชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามลำเลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชาลอชา ดรชาลอชา ชาลอชา ดรชาลอชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคยทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ดรชาลอ ชาลอชาลอดรชาลอชาลอ ดรชาลอชา ชาลอชา ดรชาลอชา ชาลอชา